ดู โอ้ พ่อถ่ายไปฟ้องแม่นะ
ขอเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวหนูก็ไป
เล็บหนึ่งไม่ได้เรามาคลุกฝุ่นอย่างเงี้ย ดู
ขอเล่น
ใครพาเล่นอย่างงี้
ขอเล่นคนเดียวไง มันไปอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำใหม่นะตามเขาเหรอ
ไม่ได้ตามนอนดินมันไป
โอ้ยไม่ใช่แล้วเล่นอย่างเงี้ยเขาไม่เล่นเอาตัวคลุกดินอย่างนี้หรอก เมื่อกี้พ่อไม่เห็นนอนกิ้งเลย
พี่เบนน่ะ
อันนั้นเขาเล่นน้ำทะเลอันนี้เล่นตามบ้านเฉย
เล่นตามบ้านเนี่ย ก็หนูเห็นพี่
ๆนะเปื้อนหมดดูไปอาบน้ำใหม่นะดู แม่ไม่เห็นแม่ด่านะ ไม่เอาได้ไงล่ะ นั่น โอ้ อาคัสเล่นขนาดนี้ต้องอาบน้ำนะรู้ไหม เข้าใจไหม
นี่
ดูคลุกฝุ่นหมด
นี่
เขามีแต่ไม่อยากเปื้อนอันนี้อยากให้ตัวเองเปื้อน อะไรน่ะ
เหรียญ
เหรียญทอง สมบัติเหรอ
สมบัติ เฮ้ย อะไร เขาทำภูเขาไฟนี่ อะไรกินอะไรอ่ะพี่เบ ไม่ได้แล้วก็กินไปทะเลเนี่ย
โอ้ยไปเรียนแบบเขาได้ไงล่ะเขาเล่นน้ำทะเล
หนูไม่มีน้ำทะเลไง
ไม่มีน้ำทะเลเลยเล่นนี้แทน โอ้ย
นี่แทนเลย
กิ้งยังไงไหนใครพ่อดูซิเมื่อกี้ก่อนหน้าที่พ่อมาเจอเนี่ย ฮะ คลุกดินกันเหรอ
จริงกัน
นั่น กลับมาแม่เอา ไล่อาบน้ำนะเนี่ย
เฮ้ยหนูเจออะไรตรงนี้
ดูความซนของเด็กแฝดนะครับ ดูเผลอไม่ได้เลยพ่อเผลอไม่ได้เลยแป๊บเดียว
ที่ตูด
นั่น กางเกงเปื้อนหมด
ถ้าหนูเจออะไรในนี้
เอาใส่ตัวเองทำไมน่ะ พอแล้ว พอแล้วมาเร็ว ไปเล่นอย่างนั้น เอาพอ ดู ถมพี่คัดทำไมน่ะ
ให้วิญญาณดูดไป